เอาสีแดง
สีแดงที่ขั้วบวกครับ
อ่าสีดำขั้วลบ เอาละ
ยี่สิบสี่อย่างเดียวฮะ
เยอะนะ
โอ้ ติดเลยทีเดียวติด วันนี้มาทดสอบเครื่อง Jump Start SPARK นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สำหรับรถบรรทุกรถบัสครับ รถที่จะทดสอบวันนี้นะก็จะเป็นแบตใช้แบต สองร้อย แอมป์ สอง ลูกนะครับ ต่อกันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ เป็นรถบัสขนาด สิบเอ็ด เมตรครับ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า นี่เป็นแบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ฮะ
ไอ้สองร้อยแอมป์
สองร้อย แอมป์ ยี่สิบสี่ โวลต์
ยี่สิบสี่โวลต์
ครับ
ที่บวกนะ เอาสีแดง
สีแดงที่ขั้วบวกครับ
อ่าสีดำขั้วลบ เก็บแน่นๆเอาตั้งหลัก
ต้องกดปุ่มก่อนหรือว่า
เอาที่ก่อนครับ
ตอนนี้เราเปิดแป๊กอยู่ป่ะ คีบคีบก่อนคีบก่อน เอาละ
สีแดงที่ขั้วบวกครับ สีดำที่ขั้วลบ แล้วก็
ใครอยู่ที่
กดปุ่ม
กดปุ่มข้างหลังครับ ไฟติดไหมฮะโอเคติดโอเคสตาร์ทได้ครับ
มีคนอยู่ที่บนไหม
ยี่สิบสี่อย่างเดียวฮะ
เยอะนะ
โอ้ ติดเลยทีเดียวติด
แล้ว
เสร็จแล้วก็ถอดออกครับ นี่ก็เป็นรถ บัสขนาด สิบเอ็ด เมตรนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยฮะ
ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็จะสตาร์ทแล้วก็กดปุ่ม
แล้วไอ้ ดี ซี เนี่ยครับเอาไว้ใช้อะไร
ชาร์จไง
สายชาร์จ
ชาร์จเข้าตัวมันครับ
ก็คุณนะ
ไฟบ้านเข้า
ชาร์จเข้าไปเพื่อเพิ่มตัวเขียวนี้ตัวนี้เม็ดนี้ถ้ามันหมดอ่ะ
กดไว้แล้วมันจะเป็นไฟครับ
อ่า
อ๋อ
ไฟก็คือ
ซ่อมรถได้เลยผ่านผ่านผ่าน
โอเคนี่ไฟฉุกเฉินเวลาซ่อมเผื่อมันมีเหตุอะไรแล้วก็เปิดตั้งข้างหลังไว้
อันนี้เป็นแม่เหล็กด้วยครับ
แม่เหล็กตั้งเอากล้องลองดูที่ว่าตั้งมุม
อย่างนี้ต้องแนะนำแจ็คซื้อไว้ทั้งตัว
ตั้งไหนก็ได้ที่มันสะดวก
ไม่ต้องแบกแบกสองลูก
คนเราไม่เยอะขนาดนี้ต้องทุนแรงเยอะ
อ่าใช่ สวัสดีครับพี่สุพจน์นะครับ
สวัสดีครับ ผมสุพจน์ไทยวีครับ
ทำไม ถึงมีปัญหารถสตาร์ทไม่ติดอะครับ
ก็ รถสตาร์ทไม่ติดปัญหาก็มีอยู่หลายอย่างนะเช่นแบตเตอรี่เก็บไฟไม่อยู่ ไฟไม่ชาร์จเกี่ยวกับพวกไดชาร์จ นะครับ
ครับ รถจอดนาน
รถจอดนานด้วยรถจอดนาน
ฮะ
แล้วก็ การนำรถเข้าชาร์จนะครับอันนี้ก็คือปัญหาหลักๆนะครับ
ครับ แล้วเมื่อกี้เราทดสอบเครื่องจัมป์สตาร์ทแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับก็ดีก็คือเครื่อง jump start ที่ ได้ใช้ก็เป็นตัวเล็กขนาดเล็กแล้วก็ให้ประสิทธิภาพสูง แล้วก็สะดวกในการใช้นะครับ
ครับ
ปกติถ้าเกิดไฟ หมด ไฟไม่ชาร์จต้องใช้แบตเตอรี่นะ ยี่สิบสี่โวลต์แล้วก็มีรถเข็นแล้วก็สายพ่วงนะปกติ
ฮะ ครับ
แต่ถ้าใช้ตัวนี้ น้ำหนักเบามากนะเบามากแล้วก็ช่างสามารถ
ครับ
พ่วง jump start ได้เลยโดยแบตเตอรี่ ที่ให้ในการพ่วงก็แรงนะครับแรงสามารถสตาร์ทติด ได้ง่ายโดยเฉพาะรถ ที่มีขนาดยาว สิบเมตรขึ้นไป สิบ สิบเอ็ด สิบสองเมตร
ครับเมื่อกี้เราทดสอบกับรถใช้แบตเตอรี่สองร้อยแอมป์สองลูกยี่สิบสี่โวลต์นะฮะ
อ่ะ สองร้อยแอมป์สองลูกนะครับ
ฮะ ฮะ
ยี่สิบสี่โวลต์
ถอดขั้วแบตเลย
ถอดขั้วแบตออกนะครับก็เอาตัวพ่วง
ฮะ
jump start เปรียบเสมือนแบตเตอรี่นะครับ
ฮะ
ก็สามารถสตาร์ทติดเหมือนกับมีแบตเตอรี่นะครับนี่คือประสิทธิภาพของไอตัวสินค้าตัวนี้
ฮะ ฮะ
นะครับ
ก็เสียงสตาร์ทเป็นยังไงฮะ
เสียงสตาร์ทปกติครับเหมือนรถมีแบตเตอรี่นะ
อืมครับ
ติดได้ง่ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับก็เหมือนมีแบตเตอรี่ปกติก็แนะนำนะครับแนะนำตัวนี้ก็ทางไทยวี
ครับ
ใช้อยู่เพื่อประหยัดด้านแรงงานแล้วก็ความสะดวกในการใช้นะครับการออกไปซ่อมข้างนอก พกพาให้นะครับไม่ต้องพกให้กินพื้นที่ของรถช่างนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่ารถจอดชิด รถจอดติดกันสามารถใช้ตัวนี้ได้สะดวกมากครับก็ก็ดีครับแนะนำ
สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี อาร์ เทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์